ก็เป็นกรณีหนึ่งนะคะที่เป็นอุทาหรณ์สำหรับเต้นรถนะคะเพราะว่ามีสาวแสบคนหนึ่งค่ะเขาหลอกไปเช่า
ครับ อืม
รถตามเต็นท์ต่างๆนะคะแล้วก็พารถเนี่ยไปขายที่ประเทศเพื่อนบ้านค่ะแล้วก็เอาเงินส่วนนั้นแหละไปเล่นการพนัน
ครับ อืม อืม แล้วก็เชิดเงินหนีไปเลยโอ้นะฮะต้องระวัง
ใช่ค่ะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นประเด็นข่าวน่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าของเต็นท์รถในจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ครับ
ตำรวจเชิงทะเลนะคะก็ได้จับสาวแสบนะคะเช่ารถแล้วก็เชิดหนีไปขายแล้วก็จำนำที่บ่อนการพนันประเทศเพื่อนบ้านนะคะเฉพาะที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยโดนไปแล้วนะคะ52คันด้วยกัน
โอ้ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากเลย 52 คันนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เจ้าของรถนะคะก็ได้ประกาศขายบ้านแล้วก็ถูกบริษัทรถเนี่ยฟ้องค่ะโดยมีเจ้าของรถหลายรายเลยทีเดียวนะคะไปขอดูตัวนะคะเพื่อยืนยันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะเจ้าของรถนะคะเจ้าของเต็นท์รถเช่าต่างๆในจังหวัดภูเก็ตนะคะก็เดินทางมาดูตัวนางสาวสุกัญญาจันทรักษ์นะคะ
ครับ นาง ครับนางสุกัญญาจันทนารักษ์ครับ
ค่ะขออภัยค่ะอายุ 40 ปีนะคะก็อยู่ในจังหวัดภูเก็ตนี่แหละค่ะเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมลักทรัพย์นะคะโดยใช้กลอุบายแล้วก็กระทำผิดนะคะยักยอกทรัพย์แล้วก็มีหมายจับเนี่ยหลายฉบับเลยนะคะ
ครับ ครับครับ
อย่างเช่นที่สภ.ฉลองนะคะจังหวัดภูเก็ตถลางก็มีนะคะ
ครับ
โดยครั้งนี้ค่ะ
เขาจับกุมได้อ๋อครับ
ใช่ค่ะพลตำรวจโทสมหมายอ่อนคำนะคะหัวหน้าชุดสอบสวนสภ.เชิงทะเลนะคะก็ได้จับกลุ่มที่หน้าร้านทองถนนศรีสุนทรนั่นเองนะคะเมื่อช่วงเย็นวันที่
ครับ ครับ
4 ที่ผ่านมาแล้วก็สืบเนื่องจากตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่ปี 2555 เป็นต้นมาเนี่ยนางสุกัญญาเนี่ยก็ได้ไปหลอกเช่ารถยนต์นะคะที่มีราคาแพงๆ
ครับ
ตามเต็มรถเช่านะคะบริเวณแหล่งท่องเที่ยวต่างๆทั่วภูเก็ตเลยนะคะโดยเฉพาะรถ
ครับ
Fortuner
อืม
CRV นะคะ
ครับ
รวมไปถึงรถเก๋งต่างๆนะคะโดยจะนำ ทำทีมาเช่าเป็นระยะ 1 เดือน
อืม
นะคะด้วยราคาเนี่ย 20,000 ถึง 70,000 บาทต่อเดือนนะคะโดย
ครับครับ
นางสาวสุภลักษณ์ครุฑมณีอายุ 44 ปีค่ะซึ่งเขาก็อยู่ใน
ก็เป็นผู้ค้ำประกันครับ
ใช่ค่ะเป็นผู้ค้ำประกันนะคะแล้วก็ให้เช่าโดยไม่มีการส่งคืนแล้วก็นำรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยไปส่งขายต่อนะคะในประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองหรือว่าบางรายเนี่ยก็ถูกสาวคนนี้แหละนะคะ
ครับ ครับ
โทรไปเรียกค่าไถ่ด้วยนะคะ
โทรมาเรียกค่าไถ่ โอ้ ครับ
โดยบอกว่านะคะคือถ้าเกิดอยากจะได้รถคันนี้เนี่ยก็โอนเงินเข้าบัญชีนะคะก็ต้องจ่ายเงินค่าไถ่จาก
ครับ
เจ้าของรถก็เดือดร้อนกันไปนะคะแล้วก็ต้องไป พยายามที่จะดิ้นรนเพื่อให้ได้รถกลับมานะคะซึ่งบางเต็นท์เนี่ยโดนไปถึง10คันด้วยกันนะคะ
ครับ โอ้ถือว่าเสียหายเยอะนะฮะ10 คัน
ค่ะเนื่องจากสาวแสบเนี่ยเขาติดสนิทเขาทำมาตีสนิทนะคะแล้วก็เข้าไปเช่าเป็นประจำโดยช่วงแรกเนี่ยก็คือจะเช่าเพียงวันเดียวหรือว่า3วัน ก่อนที่จะขอเช่ารถเนี่ยเป็นรายเดือนนะคะ โดยอ้างว่าทำธุรกิจหลายอย่าง แล้วก็มีแขกเนี่ยมากนั่นเองนะคะ
เหมือนเช่าไปให้ลูกค้าใช้ต่อครับ
ใช่ค่ะจากนั้นก็ทยอยเข้ามานะคะ ก็เรื่อยๆ จาก 1 วันเป็น 3 วันเป็น 1 เดือนนะคะ แล้วก็เชิดรถเนี่ยหนีไปแล้วก็ใช้โทรศัพท์เนี่ยมาเรียกค่าไถ่เจ้าของรถเจ้า
ครับ อ๋อคือถ้าไม่เอาไปขายต่อก็มีการมาเรียกค่าไถ่เจ้าของรถด้วยอยาก่ได้รถคืนโอนเงินมาเท่านั้นเท่านี้นะครับ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งพันตำรวจโทสมหมายนะครับก็บอกว่าหลังจากรับตำแหน่งหัวหน้าชุดสืบสวนสภ.เชิงทะเลครับก็เปิดดูคดีค้างเก่าต่างๆเนี่ยพบว่านางสุกัญญาคนนี้นะฮะที่ตนเคยจับในคดีการพนันเป็นนักเล่นพนันตัวยงหลายครั้งเลยฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีหมายจับในคดีลักทรัพย์ด้วยนะครับเฉพาะในสภ.เชิงทะเลเองเนี่ย5คดีแล้วก็ที่สภ.เมืองภูเก็ตที่สภ.ถลางฉลองกระทู้อีกหลายคดีเลยครับ
หลายพื้นที่มากเลยนะคะ
นะรวมรถยนต์ที่ถูกนางสุกัญญาเช่าแล้วก็นำไปขายต่อเนี่ย52คันใน3ปี
โอ้โห
โอ้รอดมาได้ยังไงนะครับวันนี้ครับก็มีการสอบสวนผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะครับว่าจะนำเงินที่ได้เนี่ยนะฮะไปจำนำ ที่ได้จากการจำนำนะครับสร้อยคอทองคำเนี่ยไปเช่ารถก็คือเอาสร้อยเนี่ยไปจำนำแล้วก็ไปเช่ารถ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Fortuner นะครับตามที่มีใบสั่งมาแต่ปรากฏว่าไม่ทันได้ไปเช่าครับถูกจับซะก่อนนี่กำลังจะไปเช่าอีกคันหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สารภาพ ตลอดข้อกล่าวหานะฮะแล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีการซัดทอดนะครับเพื่อนในแก๊งเนื่องจากเจ้าหน้าที่มั่นใจครับว่าน่าจะทำกันเป็นทีมไม่น่าจะมีคนเดียวนะครับโดยนางสุกัญญาเนี่ยออกมาทำการเช่ารถหรูทั่วภูเก็ตแล้วก็ใกล้เคียงนะครับทั้งรายวันแล้วก็รายอาทิตย์นะฮะจากนั้นเนี่ยกลุ่มผู้เช่าก็จะเช่าระยะยาวก็คือ1เดือนครับเช่าไปแล้วปรากฏไม่ยอมส่งคืนครับนำไป
ใช่ค่ะ
จำนำไว้นะครับในบ่อนการพนันครับเมื่อเจ้าของรถเช่าโทรไปหาเพื่อจะให้ส่งรถคืนก็ปิดเครื่องหลบหนีไปนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับแก๊งดังกล่าวเนี่ยก็จะโทรมาหาเจ้าของรถเลยแล้วก็เรียกนะฮะค่าไถ่รถว่าถ้าต้องการรถคืนนะฮะต้องโอนเงินใส่บัญชีธนาคารนะครับตามที่ผู้เช่าบอกถ้าไม่โอนเนี่ยจะนำไปขายที่3จังหวัดชายแดนใต้ประเทศเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็มีการปิดเครื่องหนีซึ่งก็ก่อเหตุในลักษณะนี้เนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับล่าสุดก็
จำนำค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่สามารถติดตามรถนะฮะจากการติดระบบ GPS แล้วก็ยึดมาได้16คันเหลืออีก36คันเยอะมากนะฮะ
ค่ะ
โดยทราบว่ารถในส่วนที่ยึดเนี่ยนะครับได้เตรียมนำลงไปขายที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
ค่ะ นางขวัญใจแก้วโสภาสนะคะ เจ้าของรถเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่เชิงทะเลก็ได้กล่าวด้วยนะคะว่า เธอถูกนางสุกัญญาเนี่ยมาเช่ารถ Fortuner เมื่อ 3 ปีที่แล้วค่ะ ในราคาเดือนละ 20,000 กว่าบาทนะคะ ก็ให้เช่าค่ะ เพราะว่าเคยมาเช่าหลายครั้งแล้วก็คุ้นเคยกันด้วยนะคะ จากนั้นไป คือเคยเช่าเนี่ยไปแต่ละครั้งเนี่ยก็หลายวันนะคะอย่างเช่นครั้งนี้ก็คือประมาณ10กว่าวันนางสุกัญญาเนี่ยก็ได้โทรศัพท์มาเรียกค่าไถ่นะคะโดยบอกว่าหากได้รถคืนให้นำอยากได้รถคืนเนี่ยก็คือให้นำเงิน 500,000 บาทเนี่ย
ครับ
มาไถ่รถคืนค่ะโดยให้นำเงินไปให้ที่ห้างแห่งหนึ่งนะคะหลังจากได้เงินแล้วก็ให้ไปรับนะคะรถนี้ที่จังหวัดกระบี่แต่ตนเองเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินให้ไปนะคะแล้วก็ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะมาดำเนินคดีกับนางสุกัญญาที่ไม่สามารถติดต่อได้เลยนะคะ
ครับ ปรากฏว่าปิดเครื่องหนีไปเลยนะครับอีกหนึ่งรายครับนางรัตนาวรนุชครับเจ้าของรถเช่าที่หาดสุรินทร์นะครับก็บอกว่าถูกนางสุกัญญาเนี่ยมาเช่ารถ
ใช่ค่ะ
Fortuner 2 ปีที่ผ่านมาครับ2 เดือนแรกเนี่ยก็จ่ายเงินดีนะแต่ปรากฏว่าเดือนที่3ครับหายไปเลยจนถึงตอนนี้ครับก็เดือดร้อนที่สุดเพราะว่าได้นำเงินก้อนสุดท้ายเนี่ยไปดาวน์รถยนต์คันนี้มาเพื่อให้นักท่องเที่ยวเช่าเป็นรายได้ให้ครอบครัวนะครับแต่ว่าออกรถมาได้3 เดือนก็ถูกเนี่ยนางสุกัญญาโกงไปครับตนและครอบครัวก็มาโชคร้ายนะฮะถูกบริษัทรถฟ้องดำเนินคดีอีกเพราะว่าไม่มีเงินส่งค่าผ่อนรถมาเป็นปีกว่าแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องประกาศขายบ้านเพื่อนำเงินไปจ่ายค่ารถนะครับไม่อย่างนั้นก็จะต้องถูกยึดบ้านแน่นอนนะครับก็รู้สึกดีใจครับที่ทราบว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถจับกลุ่มคนร้ายคนนี้ได้แล้วนะครับก็คือนางสุกัญญา
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้มีความหวังครับว่าน่าจะติดตามรถ
ที่เหลือมาได้นะคะ
กลับคืนมาได้โอ้อีก 36คันนี้ถือว่า
36คันเนี่ยถือว่าไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะคะก็
เป็นจำนวนที่เยอะ เอ็นดูคนที่เขาเป็นเจ้าของรถ
ใช่ค่ะเจ้าของเต็นท์รถยังไงก็ต้องดูตรวจสอบข้อมูลคนที่มาเช่ารถกันสักนิดนึงนะคะ
ครับ